เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่สภาประชาชน ชมัยมรุเชษฐ์ นะ เรามาติดอาวุธทางปัญญา เพื่อปราบพลังชั่วร้าย สร้างพลังดีงาม เป้าหมายคือประโยชน์สุขของทุกชีวิตนะ ในช่วงนี้ก็ เหมือนที่หลายท่านได้กล่าวไปแล้วนะว่าวันที่ 21 นี้นะ เราก็จะมีการ นัด นะชุมนุมกัน นัดปราศัยนัดชุมนุมกันที่ นะรัฐสภานะ โดยวาระหลักๆก็เรื่องของ การยกเลิกนะ MOU 4344 นะที่จะทำให้ไทยนั้น สุ่มเสี่ยง นะที่จะสูญเสีย นะอธิปไตยได้นะ สุ่มเสี่ยงที่จะสูญเสียอธิปไตยพื้นแผ่นดินและทรัพยากรของไทยเรา รวมทั้ง การไปกระตุ้นนะให้ นะ นักการเมืองในรัฐสภานะได้ นะทำการอภิปรายทั่วไป นะในเรื่องของ การดำเนินงานของภาครัฐ นะ โดยเฉพาะรัฐบาลนั่นแหละนะ ในเรื่องของ อธิปไตยไทยนะในแนวชายแดนไทยกัมพูชานั้น ควรจะได้มีการอภิปรายกันนะว่ามันมี ข้อพร่องอย่างไรบ้างนะมันถูกต้องหรือไม่ นะในหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางรัฐบาลได้ทำเราพบว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราก็จะไปกระตุ้นให้ทางรัฐสภานั้นได้ นะ มีการอภิปราย อภิปรายทั่วไป ในประเด็นเหล่านี้ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญที่ควรจะอภิปรายกัน รวมทั้ง นะ ผู้รู้ทั้งหลายก็จะไปช่วยกัน นะ อภิปรายนอกสภาถ้าในสภาไม่อภิปรายเราก็จะอภิปรายนอกสภานี่แหละใช่ไหม อภิปรายมันหน้าสภาเลยใช่ไหม ผู้รู้ทั้งหลายก็จะอภิปรายทั้ง MOU 4344 ทั้งพฤติกรรมของ รัฐบาลนะต่อ สถานการณ์ชายแดน ไทยกัมพูชานะรวมทั้ง พฤติกรรม ของทางภาครัฐในแง่เชิงต่างๆที่มันเป็นผลเสียต่ออธิปไตยหรือเป็นผลเสียต่อชาติบ้านเมืองของเรานะ เป็นผลเสียต่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน มีข้อพร่องอะไรอะไรข้อไม่ดีอะไร นะที่จะต้องไปสื่อสารให้นักการเมืองในรัฐสภานั้นได้เข้าใจ นะได้เข้าใจได้รับรู้ ว่าประชาชนนั้นตรวจสอบอยู่นะ ในพฤติกรรมต่างๆถ้าเป็นพฤติกรรมที่ดีเราก็จะชื่นชมใช่ไหมแต่ถ้าพฤติกรรมไม่ดีก็จะกลด่าใช่ไหม ประชาชนก็จะกลด่านะวิพากษ์วิจารณ์ นะประนามประจานนะกลด่าแล้วก็ นะลงโทษ ทางสังคมทางกฎหมายกันต่อไปนะก็ต้องสื่อสารให้คนในโลกได้รู้นี่แหละนะว่าเขาทำไม่ดีอะไร นะคนในสังคมจะได้ นะ ถ้าเห็นความไม่ดี ของนักการเมืองในรัฐสภาก็จะช่วยกัน ปราบช่วยกันต้านช่วยกันปราบ นะ เพื่อที่จะไม่ให้คนเหล่านี้นั้น ต้อง นะมามีฤทธิ์เดชในรัฐสภาอีกต่อไปนะ ยิ่งประชาชนรู้มากเท่าใดเท่าใดนะ ก็จะช่วยกันต้านช่วยกันปราบคนชั่วได้มากเท่านั้นเท่านั้น แล้วก็ช่วยกันส่งเสริมคนดีได้มากเท่านั้นเท่านั้น นะเมื่อเขาได้รับรู้เขาจะได้ รู้ว่าการทำชั่วเนี่ย มันมีผลร้ายต่อเขาต่อสังคม นะเขาก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง ไม่วันใดก็วันหนึ่ง นะไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า นะหรือไม่ก็ชาติอื่นๆสืบไปนะ เขาก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง นะ มาทำชั่วในประเทศไทยนี่โดยเฉพาะกระทบกับคนไทยที่มากๆหนักๆนี่ก็จะต้อง น่าได้รับผลร้าย นะเป็นวิบากร้ายที่จะไปดลใจให้ประชาชนคนไทยนั้นช่วยกันลงโทษเขา นะทางสังคมทางกฎหมาย นะลงโทษได้ด้วยวิธีใดในทางสังคมก็ลงมือทำไปนอกจากจะวิพากษ์วิจารณ์นะประนามประจานติคม นะกลด่าแล้วก็ มีอะไรที่เขาเรียกว่าคว่ำบาตรได้บอยคอตคว่ำบาตรไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุน นะกิจกรรมการงานของเขา นะชีวิตเขาทุกรูปแบบนั่นแหละนะ แล้วก็ปราบอะไรได้ก็ปราบนะถ้าด้านกฎหมาย มีช่องทางใดทำได้ก็ลงมือทำอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ต้องทำอย่างนี้ไม่เช่นนั้น บ้านเมืองก็เต็มไปด้วยคนเลวคนร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนเลวที่อยู่ในสภานี่แหละเป็นคนเลวที่เลวร้ายที่สุดละ นะเพราะจะทำความชั่วได้มาก คนเลวในสภาเนี่ยหรือมีอิทธิพลต่อสภาเนี่ยจะทำความชั่วได้มากกว่าคนทั่วๆไป นะเพราะมีอำนาจในเรื่องของ นะนโยบายงบประมาณบุคลากรต่างๆเนี่ย สามารถควบคุม นะ เหตุปัจจัยเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้น มันจะมีผลอย่างยิ่งต่อ ประเทศชาติประชาชน เราก็ไปทำหน้าที่ของประชาชนกัน นะ ก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวดีๆนะพี่น้องนะ ที่อยู่ที่นี่ก็ตามที่อยู่ทางบ้านก็ตามหรือต่างจังหวัดก็ตามนะ ที่ใดที่ท่านใดได้ฟังข่าวคราวแล้ว นะ ลองดูซิจัดสรรเวลาได้ไหมนะวันที่ 21นะ มาทำภารกิจเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทยกันนะ กลางวันนะไม่มีกลางคืน ประมาณสักช่วง 10 นาฬิกาถึง 5 โมงเย็นโดยประมาณนะเวลาโดยประมาณนะ ก็จะเวลาโดยประมาณที่หน้ารัฐสภา มากันได้มากเท่าใดเท่าใด ก็เป็นประโยชน์ต่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทยมากเท่านั้นเท่านั้นนะ ลองดูซิเนี่ยแต่ว่าเป็นวันราชการเนาะ เนี่ยไม่รู้จะมากันได้เท่าไหร่ <laughs> วันราชการ คือมันเป็นวันทำการนะถ้าโดยทั่วไปเราทำกันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมพี่น้องก็จะสะดวกกันพอสมควรแต่รอบนี้นี่นะโอ้โหดูซิจะเป็นยังไง <laughs> รอบนี้นี่มันจำเป็นนะเพราะว่าเขาประชุมกันเขาก็ประชุมกันวันราชการ เขาประชุมกันวันราชการ ก็เลยแม้เราจะไปวันหยุดราชการมันก็จะไม่ตรงกัน <laughs> ก็เลยจำนนนะจำนนต้องไปวันราชการกันอ้าวก็ท่านใดจัดสรรเวลาได้ก็มารวมพลังกัน นะเพื่อ ประโยชน์สุขของ นะประชาชนไทยเรานี่แหละนะ ก็ต้องเสียสละกัน นะต้องเสียสละกัน นะ มันเป็นเรื่องที่สำคัญ สำหรับ ชาติบ้านเมืองของเราสำหรับประชาชนของเรานะก็ต้องช่วยกัน นะ เต็มที่นะเท่าที่แต่ละท่านแต่ละท่านจะทำได้นะ ลองดูซิว่า วันราชการเนี่ยจะเป็นยังไง <laughs> จะมีพี่น้องมากันเท่าไหร่นะ จะมาถึง50คนไหมนะ หรือจะถึง100คนไหมนะถึงไหม คิดว่าถึงไหม100นี่ถึงไหม อ๋อถึงเนาะ แต่พันนี่ไม่แน่เนาะ ลองดูซิมันจะได้พันไหมเนี่ย โอ้ถ้าได้พันขึ้นไปนี่มหัศจรรย์เลยนะ มหัศจรรย์เลย นะเพราะว่าโอ้โหช่วงนี้มันก็ สถานการณ์ต่างๆ คนดีทั้งหลายก็ต้องทำหน้าที่หลายภาระหน้าที่นะ มีภาระหน้าที่หลายภาระหน้าที่ ลองดูซิว่า คนไทยเราจะมารวมกันได้มากเท่าใดเท่าใด งานนี้นะมันไม่ใช่วันหยุดนี่นะ อาจารย์ว่าถ้ามากัน 1,000 ขึ้นไปนี่ถือว่าประสบความสำเร็จใช่ไหม ลองดูซิว่าจะได้ไหมแต่อย่างน้อยถ้าได้100ขึ้นก็ยังดีนะ <laughs> 100ขึ้นก็ยังดี ดูซิว่าจะลุ้นกันว่าถึงพันไหมถ้าได้พันขึ้นไปจะมีพลังที่มากนะจะมีพลังที่มากที่ส่งพลังใจให้กับคนดีทุกภาคส่วนให้ท่านได้ทำหน้าที่ที่ดีของท่านและก็ได้ปราม พลังชั่วของคนชั่วนะ ดูซิว่ารอบนี้จะถึงพันกันไหมโอ้โหนะก็ไม่ง่ายเลยนะแต่ก็ลองดูว่าคนไทยเราจะเสียสละกันได้เท่าไหร่ นะเพราะว่ามันเป็นวันราชการเนี่ยนะ ก็ไม่ได้ง่ายนักแต่ก็อาจจะมีคิดว่า ดูซิว่าสถานการณ์มันวิกฤตมาอย่างนี้ สถานการณ์วิกฤตอย่างนี้ลำบากอย่างนี้ ต้องการ แรงกายแรงใจของพี่น้องต้องการแรงบุญ แรงแห่งความดีงามที่จะเสียสละกันนะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าพี่น้องจะมากันได้เท่าไหร่ แต่ นะเราก็ต้องการ นะ กำลังแห่งความดีงามที่มากันตัวเป็นๆนะให้ได้มากที่สุดใช่ไหม <laughs> ต้องให้ได้มากที่สุดเลยเท่าที่จะเป็นไปได้นะให้ได้มากที่สุดเลยเท่าที่เป็นไปได้ได้เท่าไหร่ก็จริงเท่านั้นเท่านั้นแหละนะ มันมีความสำคัญนะมีความสำคัญมาก ไม่ว่าจะเป็น MOU 4344 การยกเลิก MOU 4344 ไม่ว่าจะเป็นการ นะ อภิปรายเรื่องของ การทำงานของภาครัฐบาลนี่แหละนะ การทำงานของรัฐบาลที่ เกี่ยวข้องกับอธิปไตย ชายแดนไทยกัมพูชานี่นะ อันนี้ก็ต้องไปกระตุ้นให้ทางสสทางรัฐสภานั้นอภิปราย ในประเด็นเหล่านี้ด้วยนะแต่ถ้าเขาไม่อภิปรายพวกเราก็ไปอภิปรายหน้ารัฐสภาเลยใช่ไหม <laughs> นะเนี่ยดูซิว่าใครจะอภิปรายก่อนกันนะ <laughs> ระหว่างประชาชนกับสส สสวในรัฐสภาใครจะอธิบาย ใครจะอภิปรายก่อนกันนะเราก็ต้องไปทำตัวเป็นตัวอย่างนะว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไรนะ รวมทั้งการทำงานของภาค รัฐบาลนี่แหละนะ การทำงานของภาครัฐบาลและผู้ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นต่างๆที่มันสร้างปัญหาให้กับชาติบ้านเมืองนะก็จะมีผู้รู้หลายท่านคณะ รวมพลังแผ่นดินนะปกป้องอธิปไตยทีมชุดใหญ่ก็ไปกันนะชุดใหญ่นะไม่ใช่มีแต่คปท.สปปส.กองทัพธรรมนะ <laughs> ไม่ใช่นะรอบนี้เป็นคณะใหญ่ชุดใหญ่นะที่จะไปนะ ทำหน้าที่เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนไทยกันนะอ้าวพี่น้องก็ลองดูว่าเราแจ้งพี่น้องเราทุกภาคส่วนทั้งในกรุงเทพทั้งต่างจังหวัดว่า นะจะ เสียสละกันมาได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะ ก็พยายามมากันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะมันเป็นวาระที่สำคัญ นะ แล้วพลังแห่งความดีงามนี้ก็จะส่งผลถึงคนดีทุกภาคส่วน ที่จะทำหน้าที่ในประเด็นต่างๆนะที่จะเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองนั้นสืบเนื่องต่อไปด้วยนะครับ วันนี้อาจารย์ก็ นะตั้งใจที่จะ มา วิพากษ์วิจารณ์ มาติดอาวุธทางปัญญากับพี่น้องเรา นะแสดงความคิดเห็นต่างๆอยู่ วันนี้ลองเอาสองประเด็นนี้มันจะไปเป็นยังไงนะสองประเด็น นะ ประเด็นแรกก็ ในวันที่22นี้เนาะ22สิงหานี้เราก็จะ เห็นว่ามีคดี คดี112คดี112ของคุณทักษิณชินวัตรที่ศาลท่านจะ พิพากษาละจะตัดสินในศาลชั้นต้น อาจารย์ก็จะเอาธรรมะนะมาวิพากษ์วิจารณ์สู่ฟังกันนะ พระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านก็ได้ตรัสเอาไว้ในอปริหานิยธรรม7นะธรรมที่พาเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมตีไม่แตก ในข้อที่7ที่พระพุทธเจ้าสอนเมืองวัชชีนะว่าถ้าทำได้นะแม้เมืองใหญ่ๆก็จะไม่สามารถที่จะตีเมืองวัชชีได้ ในข้อที่7นั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่าให้ ปกป้องคุ้มครอง ทำนุบำรุงนะผู้ที่มีอริยธรรม นะ ยิ่งผู้ที่มีอริยธรรมเท่าใดเท่าใดพากันสร้างผู้ที่มีอริยธรรมพากันปกป้องคุ้มครองผู้ที่มีอริยธรรม และผู้ที่มีอริยธรรมก็สานพลังกัน นะทำในสิ่งที่ดีงาม หัวใจสำคัญอันหนึ่งเนี่ยที่ท่านตรัสไว้เนี่ยให้ปกป้องคุ้มครองผู้ที่มีอริยธรรม ถ้าทำสิ่งนี้ได้ก็จะทำให้เกิดความเจริญในบ้านในเมืองนั้น อย่าง กรณี คดี112ของกรณีที่ศาลจะตัดสินกรณีคุณทักษิณชินวัตรนี้ก็เป็นประเด็นที่ หมิ่นพระบรมเดชานุภาพหรือ จาบจ้วงล่วงละเมิด ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะได้เขาก็ถูกกล่าวหาไว้อย่างนี้ นะคุณทักษิณถูกกล่าวหาอย่างนี้ อย่างนี้เป็นต้นนะซึ่งก็เป็นการถ้า นะเป็น ไปตามนั้นจริงนะเป็นไปตามผู้ที่กล่าวหาจริง นะ ถ้าเนื้อหาเป็นไปตามนั้นจริงนั้นก็ คุณทักษิณนั้นก็เป็นผู้ที่ นะได้เซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ นะและที่สำคัญก็คือว่า พระมหากษัตริย์นะในหลวงรัชกาลที่ 9 นั้นท่านเป็นผู้ที่มีอริยธรรมสูงส่ง นะเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีอริยธรรมที่มาบำเพ็ญ ในยุคนี้ นะ เนี่ยพ่อครูสำนักโพธิรักษ์นะยืนยัน นะว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งเนี่ยในหลวงรัชกาลที่ 9 เนี่ย เป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งที่มาบำเพ็ญในยุคนี้ พระโพธิสัตว์ผู้มีอริยธรรม สูงส่งนั้น ถ้า บ้านเมืองใดไม่ปกป้องคุ้มครองท่าน บ้านเมืองนั้นก็จะพินาศ แต่บ้านเมืองใดที่ปกป้องคุ้มครองท่าน นะบ้านเมืองนั้นก็จะเจริญ นะรวมทั้งผู้ที่มีอริยธรรมท่านอื่นๆนะจะมีมากมีน้อยก็ตามก็ต้องปกป้องคุ้มครองทำนุบำรุง นะในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มี มาตรา 112 นี่แหละ ที่ เป็นมาตราที่ นะปกป้องคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นศูนย์รวม น้ำใจของคนไทยศูนย์รวมน้ำใจของคนไทยเป็นสถาบันหลักเป็นความมั่นคงของชาติไทยเรา นะ แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นเราได้พระมหากษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรม นะ ทรงอริยธรรม นะอันสูงส่ง นะอย่างในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะฉะนั้น นะ ถ้าประเทศไทย นะปกป้องคุ้มครองท่านนะผู้ที่ดูแลด้านกฎหมายก็ตามประชาชนทุกภาคส่วนก็ตามนะประชาชนทุกภาคส่วนก็ตามผู้ที่ดูแลด้านกฎหมายก็ตาม นะ ใช้กฎหมายนะในการ ปกป้องคุ้มครองทำนุบำรุงนะพระมหากษัตริย์ของเราโดยเฉพาะท่านที่มีอริยธรรม นะ ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 10ท่านก็พยายามที่จะสืบสานนะภารกิจต่างๆเต็มที่เท่าที่ท่านจะทำได้นะ เพราะงั้นถ้ามีการใช้กฎหมายอย่างถูกต้อง นะใช้กฎหมายอย่างถูกต้อง นะก็จะเป็นการ นะคุ้มครอง นะปกป้องคุ้มครองทำนุบำรุงสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ปกป้องผู้ที่มีอริยธรรม นะก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาตินะจะเป็นความ มั่นคง ความอยู่เย็นเป็นสุขของสังคมประเทศชาติ แต่ถ้าไม่ได้ใช้กฎหมายนะอย่างถูกตรงก็จะเป็นความเสื่อม นะเป็นภัยเป็นอันตรายต่อสังคมประเทศชาติ ดังนั้น ก็ต้องตรวจสอบนะทางศาลท่านก็จะทำหน้าที่ของท่าน ศาลท่านก็จะทำหน้าที่ของท่านตรวจสอบ ว่า เนื้อหาที่เป็น คดีความเนื้อหาที่คุณทักษิณได้กล่าวไปนั้นน่ะมัน มีเนื้อหาไปในทางที่จาบจ้วงล่วงละเมิดอาฆาตมาตร้ายซอกก่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่ นะโดยเฉพาะพระมหากษัตริย์ที่มีอริยธรรม นะอย่างนี้เป็นต้น ซึ่ง ถ้า มีเนื้อหาไปอย่างนั้นจริง ถ้ามีเนื้อหาไป ตามที่ มี ทหารบกนะกรมทางทบทางทบเนี่ย ได้ดำเนินคดีไปนะดำเนินคดีกับทางศาลไป นะ ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย ถ้าเป็นไปตาม นะ การดำเนินคดีตามนั้นเนี่ย ถ้าศาลทำได้ถูกต้องนะท่านผดุงความยุติธรรมท่านก็จะตัดสินให้ คุณทักษิณนั้นต้องได้รับโทษภัยนั่นก็เป็นการคุ้มครอง สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย นะแต่ถ้าเนื้อหาไม่ได้เป็นไปตามนั้น เนื้อหาไม่ได้เป็นเนื้อหาที่ จับจ้วงล่วงละเมิดอาฆาตมาตร้าย ซอกก่อนบ่อนทำลาย สถาบันพระมหากษัตริย์นะก็ต้องตัดสินไปอีกอย่างแบบนึงก็ตัดสินไป นะที่จะไม่ต้องลงโทษนะแต่ถ้าเนื้อหาไปในทาง ดูแล้วเนื้อหาไปทาง นะที่ เป็นผลเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สิ่งที่ถูกต้องก็จะต้องตัดสินลงโทษนะ เราก็ ติดตามกันดูว่า ท่านจะทำหน้าที่อย่างไรนะถ้าท่านทำหน้าที่ได้ถูกต้อง บ้านเมืองก็จะได้รับประโยชน์ นะไม่ว่า นะ เนื้อหานั้นนะก็คือ ตัดสินให้ถูกต้องตามเนื้อหานั้นนะถ้าทำได้ถูกต้องบ้านเมืองก็จะได้รับประโยชน์แล้ว นะทางพูดก็พูดศาลเองท่านก็จะได้รับความเจริญในชีวิตของท่าน นะผู้ที่ตัดสินเองท่านก็ได้รับความเจริญเช่นเดียวกัน แต่ถ้า ตัดสินไม่ได้ตรงตามเนื้อหา นะบ้านเมืองก็เสียประโยชน์ในขณะเดียวกันนะ ผู้พิพากษาก็จะได้รับนะวิบากร้ายที่รุนแรง นะถ้าทำไม่ถูกต้องนะถ้าท่านทำถูกต้องท่านก็เจริญอันนี้ เป็นวิชาการเป็นวิชาการทางธรรมะทาง พระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อย่างนั้นแล้ว คือไม่ใช่ธรรมดาด้วย นะกรณีนี้นี่เป็นกรณีที่ไม่ใช่ธรรมดาก็คือว่า ไม่ใช่ พระมหากษัตริย์ทั่วไป นะไม่ใช่พระมหากษัตริย์ทั่วไป นะ นั่นเป็นกรณีที่เกี่ยวข้องกับ พระมหากษัตริย์ที่มีอริยธรรม ระดับโพธิสัตว์ เพราะฉะนั้นถ้าทำสิ่งที่ดีกับพระโพธิสัตว์นั้นเป็น มหากุศลที่ยิ่งใหญ่ นะแต่ถ้าทำสิ่งที่ไม่ดีกับท่านนั้นเป็นอกุศลเป็นบาปร้ายที่ยิ่งใหญ่ นะเป็นบาปร้ายที่เลวร้ายมาก ดังนั้น นะนี่เป็นวิชาการนะที่ ก็เล่าสู่พี่น้องฟังกัน นะเล่าสู่พี่น้องฟังกันแล้วก็ฝากฟ้าฝากลมถึงท่านที่เกี่ยวข้อง ทุกภาคส่วนต้องทำอย่างละเอียดรอบคอบอย่าง ซื่อสัตย์บริสุทธิ์ยุติธรรมนะทำให้ถูกตรงตามธรรมทำให้ตรงตามเนื้อสัจธรรมจริงๆ นะตรวจสอบเนื้อหาให้ดี นะตรวจสอบเนื้อหาให้ดีเพราะครั้งนี้นั้น ถ้า ทำผิดพลาดถ้าทำไม่ถูกต้อง ถ้าไม่ได้ใช้ความยุติธรรมทำไม่ถูกต้องจะเป็นบาปที่ร้ายแรง นะจะเป็นบาปที่ร้ายแรง นะต่อ ตัวท่านเองต่อ ผู้ก็พูดต่อผู้ตัดสินเองนั่นแหละรวมทั้งสังคมประเทศชาติด้วยแต่ถ้าท่านทำได้ถูกต้อง ถ้าทำได้ถูกต้อง นะตามธรรมเลยนี่นะถูกตรงตามเนื้อหาสาระเลยเป็นกุศลมหาศาลต่อตัวท่านเองและต่อสังคมประเทศชาตินะ ซึ่ง ท่านก็จะรู้เนื้อหามากที่สุดเพราะได้เก็บรายละเอียดต่างๆใช่ไหมท่านก็จะเก็บรายละเอียดต่างๆได้อย่างมากอย่างนี้เป็นต้นนะอ้าวประชาชนเราก็จะได้ติดตามกันต่อไปนะ ว่า ผลจะออกมาเช่นใดนะผลจะออกมาเช่นใดก็ติดตามกันต่อไป นะเพราะว่าประชาชนเราก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบการทำงานของภาครัฐและองค์กรอิสระใช่ไหมประชาชนนั้นมีสิทธิ์ที่จะทำนะตามกฎหมายด้วย มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบมีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้มีสิทธิ์ที่จะเป็นกำลังใจ มีสิทธิ์ที่จะเป็นกำลังใจให้กับ องค์กรอิสระต่างๆไม่ว่าจะเป็นตุลาการองค์กรอิสระนะ ทางภาครัฐในแง่เชิง ในหน่วยงานใดๆก็แล้วแต่นะประชาชนก็ นะมีหน้าที่ที่จะต้อง นะเป็นกำลังใจเติมพลังแห่งความดีงามความ บริสุทธิ์ยุติธรรมนะเติมพลังแห่งประโยชน์นะให้กับ ผู้ที่ดำเนินการประโยชน์ทางธรรมให้กับผู้ที่ดำเนินการทุกภาคส่วนรวมทั้งสังคมประเทศชาติด้วยนะเราก็เติมพลังแห่งความดีงามให้แก่กันและกัน นะนั่นเป็นหน้าที่ของประชาชน ทั้งเติมพลังความดีงามทั้งตรวจสอบการทำงานขององค์กรอิสระและก็ภาครัฐนะนี่เป็นหน้าที่ของประชาชนนะ ที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญเลยนะในกฎหมายไทยเพราะฉะนั้นก็ทำกันได้ อันนี้เราจะเป็นความเจริญนะถ้าประชาชนช่วยกันเอาภาระนะก็จะเป็นความเจริญ นะเป็นความเจริญของสังคมประเทศชาติของเรานะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะอีกประเด็นหนึ่งเราก็ นะจากประเด็นมาตรา112นะกรณีคุณทักษิณนั้นเราก็จะได้นะติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นใดนะ ทีนี้ เรามาดูกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งบ้างนะกรณีคลิปอัปยศ <laughs> มันหลุดออกมา คลิป อัปยศอุ๊งอิงฮุนเซนนั้นเป็นไงนะ คุณอุ๊งอิงก็ได้ทำ คำชี้แจงไปที่ศาล นะ แล้วก็มีบางส่วนนะ สำนักข่าวอิสราก็ได้เอาเนื้อหานั้นมา สื่อสารออกไปนะเดี๋ยวจะลองอ่านให้พี่น้องฟังกันแล้วก็จะได้วิพากษ์วิจารณ์นะให้